Creeper เองมา เองมาเดี๋ยวนี้ What the fuck เมื่อกี้ มันเกิดเรื่องขึ้นนะ ผมสูญสิ้นทุกสิ่งนะ เหล็กก็ไม่มี ไม่มีสักอย่างนะ โอ้ ผมต้องทำอาหารนะ แล้วก็ แม่ง ไม่น่าตายเลยวันนี้ก็จะมีข้าวพอแล้วนะ เอ้ยทำอาหารเพิ่มอีกนะเอาขวานไปด้วยนะแม่งของหายหมดเลย ผมคิดว่าโล่มันจะกันได้นะแม่ง บึ้มนะโล่เนี่ย เอาขนมปังก็อยู่ตรงนี้มาช่างมาแล้วกันนะ มาเอาไปให้หมดเตรียมของให้พร้อมนะชุดเกราะก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลยไปเราลงไปต่อนะโหซอมบี้เต็มเลยผมจะลงยังไงให้ไม่ตายวะ เฮ้ย แต่มันอันนี้ไม่แล้วเฮ้ยอันนี้ เฮ้ยมันตายหมดแล้วนะ เฮ้ยไม่ตายหมด ไม่เป็นไรตรงนี้แม่งเหลือเลือดน้อยนะ เก็บ แปลงให้หมด อู้ อุ้ย ไอ้มันทองขอร้องละ ขอร้องละไอ้เป็นทอง โอ้ผมเจอตัวนี้นะครับ Goblin Trader นะถ้าใครไม่รู้จักนะมันเป็นคล้ายๆ Villager แต่โคตรดีนะ มันเป็น Villager ใต้ถ้ำอ่ะท่านผู้ชม มันสามารถแลกของได้ดีมากแล้วมาจากไหนเนี่ยโอ้และศพผมยังเอาของไม่หมดเลยแม่งต้องใช้อาวุธหนักนะ มา ตาย ตาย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 โอเคแล้วก็เอา ฮะ ของแม่งบึ้มนะครับ โอเคนวมเหล็กนวมจะพังอยู่แล้วนะครับธนูตรงนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นะครับดาบเอามาผสม โอเคขวานนี่ก็ช่างมันนะครับ Goblin Trader ครับผมอันนี้คือมันสามารถแลกเหล็กนะครับคือมันคุ้มนะผมนะมันเป็นตัวขายของที่คุ้มมากนะครับ เนื้อซอมบี้ก็เริ่มเป็นถ่านได้เหรอ โอ้นี่เต็มเลย <laughs> เต็มเลยนะครับถ้ามี pickaxe เพชรนะครับใส่ Efficiency V มันจะกลายเป็น Efficiency VI นะครับซึ่งไม่มีในเกมนะ คือเป็นแบบ pickaxe ที่โคตรเร็วนะขุดได้โคตรเร็วนะ มันจะสุ่มเกิดนะใต้ถ้ำนะนี่คือนวมจะพังแล้ว นวมแม่งพังอย่างง่ายนะต่อไปเราต้องขึ้นไปนะ ที่เดิมนะซึ่งผมต้องไต่ตรงนี้ขึ้น ไปพร้อมแล้วนะ โอเคตรงนี้ผมไม่ลงไปอีก ผมไม่ลงไปอีกนะโอเคแอปเปิลคุยเวอร์อีกแล้วนะ shovel มีแล้ว torch นะโอเค torch พอนะ pumpkin เหรอ เอา pumpkin ก็น่าจะดีนะเก็บไว้ก่อนอุ้ย แม่งกลัว death นะ ไม่มีบล็อกด้วยนะ นี่เหมือนเป็นชั้นแบบชั้นที่ เฮ้ย กรงสเกลนะครับอยากลองไปดูนะครับแต่ไม่มีบล็อกนะครับ ต้องกระโดดไปใช่ไหม โอเค ค่อยๆอึ๊บโอ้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  โอ้ไม่นะ
Boom! Headshot!
ผมควรจะกลับบ้านมาเก็บของก่อนค่อยสำรวจต่อ มันโลภมากนะหายทุกอย่างนะ ผมน่าจะไปลงถ้ำก่อนนะไม่ควรจะมาลงดันเจี้ยนตอนเนี้ย แม่งมาลงดันเจี้ยนตอนนี้คือแบบ จบนะผมจบทุกอย่างนะ มันมีน้ำ อยู่ข้างบนนี้นะครับเราต้อง ขุดให้น้ำมันไหลลงนะ ไหลลงไป ผมตายตรงนี้แหละ แม่งมอนเยอะด้วย โอ้มันยิงลงมาแล้วมันยิงลงมาครับ โอ้ โอ้ fuck เดี๋ยวผม ขออนุญาตปรับเป็น easy นะ damage ไม่จะได้เบากว่าเดิม transfer ด่วนด่วนด่วนจีแอปเปิลทองกิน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  ฆ่ามันครับฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันโอ้ skele ไม่วิ่งอย่างเร็ว เป็นอะไรเนี่ยเป็นนักวิ่งเหรอครับ โอ้โห โอเคนะครับนวม quiver ช่างมันนะผมไม่ได้ยิงธนูตอนนี้นะ โอเคแล้วก็มันมีกรง spawn อยู่ข้างบนนะผมต้องขึ้นไปนะ ขุดกรงแล้วอันนี้น่าเป็นกรง skele นะครับ เพราะ skele แม่งมาเต็มเลยนะโอเคกระดูกนี่ เต็มแล้วเนี่ยได้จนเต็มแล้วนะเด็กมานะ smithing อีกแล้วนะเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปข้างบนอีกรอบนะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะทางเก่ามีตรงนึงผมยังไม่สำรวจเลย อีกแล้วนะโลภอีก เดี๋ยวก็ไปตายอีกนะโธ่ไม่มีทางลงใช่นะตรงนี้ยังไม่ไปเลยตรงนี้สำรวจไม่หมดนะ มาให้หมดก่อนนะตรงนี้ Saddle jump คืออะไรวะ ไม่รู้นะไม่รู้จัก เราสามารถกดคลิกขวาพวกหมวกหรือชุดเกราะในกล่องได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องกดเปลี่ยนนะ คือการเป็นการกดคลิกขวาคือเปลี่ยนทันทีนะครับ Respiration ไม่เอาแล้วกันนะ Looting Looting เนี่ยจะดีนะโอ้ยอยากได้นะ โอ้ย โอ้นี่ไง skele ถือดาบโคตรอันตรายนะผมบอกเลยเอ้ยเอาอะไรเก็บดีวะ Looting 2 กับ Respiration เอา Looting 2 อันนี้บวก1 Loyalty กระดูกนะเก็บกระดูกก็ได้ปะ เฮ้ย ตรงไหนวะที่มีอู้ดาบเพชรดาบเพชร
Yeah, boy.
ใช้เลยครับนะผมไม่รอแล้วนะครับ ตรงนี้มีกรงใช่ไหมใช่ยิงด้วยกรง skele แตกไปนะโอเคแล้วก็ต้องไปอีกทางแยกหนึ่งนะ ที่อยู่ บนเลยอะนะผู้ชม ตรงนี้ไม่สำรวจเลย ยังนะ โอเคเอ้ยมีกล่องตรงนี้อุ้ย
Yes, sir.
ว้าว
Yes, sir. Yes, sir.
ว้าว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 ดาบไฟเอสเป็กนะโคตรดี อ่ะนี่เป็นทางลง อ๋อแล้วอ๋อมันทะลุกับตรงนี้โอเค โอเคนะผมแปลว่า dungeon สำรวจแล้วนะสำรวจครบหมดแล้วนะโอเค ไปเก็บของนะโอ้โห นี่คือแบบสำรวจ dungeon แล้วคือแบบโคตรดีนะ ดีนะที่ dungeon อยู่ใกล้บ้านนะคือถ้า dungeon อยู่ใกล้บ้านนี่คือแบบผมมาเกิดบ้านนะโอ้ได้สูดอากาศสักทีนะโอ้ ไม่คล้ายกับ dungeon ใน Solo Leveling นะที่มันเป็นทางลงทางรถไฟอะไฟใต้ดินนะ โอเคกลับบ้านสักที โอ้ย sweet นะ sweet home home sweet home นะเหนื่อยกับการ ลงถ้ำนะเหนื่อยโคตรๆเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนนะทำเป็นกล่องเพิ่มนะ เดี๋ยวจะทำโซนเก็บของนะครับแล้วผมขยับมาดีกว่า จะวางก่อนนะ เอารูปมาตรงนี้ ขยับนะครับ ตรงนี้แล้วก็ขยับตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้โอเค อันนี้อย่างนี้น่าจะดีกว่านะเหมือนโซนเก็บของมันจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะมันก็วางอย่างนี้แล้วกันนะ แบบแปลกๆนะ งั้นอีกตรงนึงเป็นตัวคราฟก็ได้นะ อย่างนี้นะได้นะดีอยู่ดีอยู่ดูดีอยู่นะโอเคนะผมจะทำการแยกนะ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้แล้วกันนะเอาเครื่องใช้กับ enchant มารวมกันเลยก็ได้นะตรงนี้เป็นแร่แล้วกันเอาไว้กล่องนี้นะพวกแร่นะอันนี้ปรุงยานะปรุงยาไว้ตรงมุมนี้แล้วกันนะอันนี้พวกพืชผักกับ พวกพืชผักกับอาหารแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคอันนี้ก็เป็นพวก ของอื่นๆนะพวกอื่นๆโอเคนะมาเรามาทำ นี่ครับชุดเกราะเหล็กนะปึ๊บปึ๊บ นะผมเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันคือวิธีทำนวมใช่ไหมอ๋อแค่นี้เหรอแค่นี้ก็ทำนวมได้แล้วนะ <laughs> ผมมีนวมหลายแบบมากนะต่อไปเราก็ต้องอาจจะหาทำเลี้ยงสัตว์นะผมซึ่งบอกเลยแถวนี้ไม่ค่อยมีสัตว์เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีเยอะนะโอเคไปนอนก่อนแล้วกันนะโอเคครับผมต่อไปก็ทำบ้านให้มันเสร็จๆไปนะเห็นไอ้พวกสิ่งก่อสร้างตัวนั้นตัวนั้นแหละที่ผมเจอตอนที่ผมเข้าเกมนะผม แล้วได้ของอย่างดีครับนะ เอ้า อ๋อไออันนี้มาเป็นนักปรุงยานะครับ นะไม่ให้เป็นนะ ไม่ให้เป็นนะ ไม่ให้เป็นเลย ไม้หมดไวมากนะ ผมปลูกต้นไม้แถวนี้แล้วกันนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวผมมีอะไรบางอย่าง โอ้เฮ้ย ไม่ได้อัปเกรดเลย เอ้ย ขี่ช้างแล้วเหรอเพื่อน โอ้มีของนะอะไรเนี่ย หนอนพิษนะ เองพกแต่ของอะไรมาเนี่ย เห็นอะไรได้บ้างนะโอ้โห แม่งของแต่ละนี่เริ่มไร้ประโยชน์ขึ้นนะ ดูนะ <laughs> มีช้างมี อะไรเนี่ย ยังก็เป็นขุนนะ <laughs> เป็นขุนศึกหรือเปล่า อุ้มลามะได้นะอุ้มเลยเนาะ ได้เชือกด้วยนี่อุ้มเลยนี่อุ้มช้างได้ไหมทุ่มช้างได้นี่ดีเลยนะมาจากไหนก็ไม่รู้นะอยู่ก็โผล่มานะ มีปู เจอปูนะ ลองฆ่ามันดูนะแปะ ได้ปู <laughs> ได้ปูมาครับ อาจจะเลี้ยงปูก็ได้นะในอนาคตนะ ไปนะครับกลับบ้านนะผมไปก่อนกลับไปตัดก่อนนะอันนี้คือผมไปตัดไม้มานะ ไม้ฮกมันไม่ค่อยมีนะตรงนี้มีแหล่งลาวานะดีนะ นอนนะปูทำอะไรได้นะ อันนี้อยากรู้มากผมว่าผมยกกล่องมาไว้ตรงนี้ดีกว่านะ เพราะตรงนี้ทำเป็นทางขึ้นไปชั้น2นะ ว่าเราจะมีชั้น2เลยนะไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะ โอเค หลังคาบ้านเสร็จแล้วนะฮะเอามาอุดหน้าบ้านก่อนนะหน้าบ้านมีแต่ มีแอ่งน้ำสปริงก็ได้มาเยอะมากนะ วางไป นะครับให้ต้นไม้มันโตนะฮะแถวบ้านเรา แปะแปะ แปะ <laughs> นี่คือแบบมันไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยยังคงอยู่นะผมไม่รู้นะว่าชั้น2เราจะทำเป็นอะไรดีนะชั้น2ก็ไปทำมันอื่นแล้วกันนะครับนะ เพราะผมยังไม่รู้เลยว่าชั้น2ทำอะไรนะอาจจะเป็นประตู Nether ก็ได้นะใครจะไปรู้นะ ตรงนี้ผมทำเป็นอย่างนี้ดีกว่า ทำเป็นบันไดนะวางไปแปะแปะนะนี่ก็ได้นะ ดูดีขึ้นมาหน่อยนะเตาเผา ไว้ใต้นี้ดีไหม ไม่เอามันจะดูแปลกๆนะไม่รู้อับๆยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวเตาเผาก็วางไว้อย่างนี้แหละนะโอเคผมก็แล้วก็มานะโอ้ยดินี่มาใส่ถุงมือแล้วมันดูแบบดูเท่นะ <laughs> ดูเป็นทางการนะ โอเคครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมนะ ก็เราก็อุ๊บแล้วก็ไปอันนี้นะไปลงดันเจี้ยนนะผมนะแล้วก็ทำชั้น2นะผม คลิปที่แล้วตายบ่อยนะตายบ่อยมากนะโอเค ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ คลิปหน้าอาจจะทำบ้านนะทำบ้านให้มันใหญ่กว่าเดิมนะผมแล้วก็ออกสำรวจนะผมนะโอเคครับผมไปละบาย